สวัสดีครับ ร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราชนะครับอ่าวันนี้มากับ Mitsubishi Pajero เก่านะครับอ่าลูกค้าแจ้งว่า อาการก็คือ เวลาจอดไม่เย็นนะครับ เวลาจอดไม่เย็น เวลาวิ่งเย็นนะครับ ก็เราเจอปัญหาแล้วนะครับ ว่าปัญหาจากตรงไหนพวกนี้เราแก้บ่อยครับ ก็หลักๆก็มีอยู่สองหลักๆนะครับ ไม่ชุดหน้าคลัตช์ก็การระบายความร้อนไม่ดี แต่ครั้นี้ก็คือ พัดลมเสียนะครับ จับดู high สูง high pressure สูงไป สามร้อย นะครับ ไป สามร้อย ก็คือเวลาจอดนี่แอร์ต้องตัดแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นปัญหาคือการวิ่งไม่เย็นแล้วก็สองแผงคอนเดนเซอร์นะครับ อ่าแผงคอนเดนเซอร์อ่ะตอนนี้เราล้างให้แล้วนะครับ ก็คือดำมากนะครับดำมากๆเลย ตอนนี้ล้างให้แล้ว ล้างกัดน้ำยาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะดูดูดำนะครับ ดู นะครับก็คือการแก้ปัญหาของเขาก็คือจะชัดเจนนะครับ จะชัดเจนเราจะรู้ปัญหา หลักๆอยู่แล้วอ่ะมาดูน้ำนะครับ น้ำที่ที่ล้างออกจากแผงคอนเดนเซอร์ ดำมากนะครับนะครับ รถของท่านนะครับ ใช้รถอยู่นะครับหมั่นล้างนะครับ คือทางร้านล้างให้ฟรีอยู่แล้วถ้าเป็นลูกค้าทางร้านนะครับ ไม่ต้องไปเดานะครับรถพวกนี้ก็คือมาจับเกจจับอะไรเรารู้แล้ว เกือบต้องให้เด็ดก็คือ การแก้ปัญหานะครับ ต้องรู้ปัญหาจริง ๆ นะครับ มาจับเกจใจดูก็คือบอกปัญหาอย่างถูกต้องนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าซ่อมจนงมไปเรื่อยไปนะครับนี่ก็เดี๋ยวจะจัดการตรงนี้ให้ก็โอเคนะครับ สวัสดีครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราช สวัสดีครับ